เดี๋ยวผมจะมา matching ให้ดูนะครับสามลุคว่าแจ็คเก็ตตัวเนี้ยเอาไปใส่แบบรูปแบบไหนได้บ้าง ตั้งแต่รูปแบบที่เป็น Smart Casual Business Casual แล้วไปถึง Setting ที่เป็นทางการหรือว่า Formal นะครับ ครับสำหรับลุคแรกก็จะเป็นลุคที่เรียกว่า Smart Casual นะฮะ โดยผมนำเสื้อโปโลที่เป็นเสื้อโปโล One Piece Collar สีขาว มาใส่กับกางเกงคอตตอนสีครีมนะฮะ แล้วปิดท้ายด้วยรองเท้าที่เป็นรองเท้า Tassel Loafer สีน้ำตาล ลุคนี้เดิมๆแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ได้เอาแจ็คเก็ตมาคลุมทับเข้าไปก็จะเป็นลุคที่ค่อนข้างจะ casual นะฮะ เพราะว่าเป็นเสื้อโปโลแล้วก็กางเกงที่เป็นกางเกงคอตตอนนะฮะ แต่ทีนี้พอเราเอาแจ็คเก็ตที่เป็นแจ็คเก็ตสี navy blue เนี่ยผ้า Hopsack ตัวเนี้ยคลุมทับเข้าไป ลุคที่ได้ก็จะมีความทางการขึ้นมาสักประมาณหนึ่งนะฮะ จะเป็นสไตล์ที่เรียกว่า Smart Casual ลุคที่ได้จะไม่ลำลองมากเกินไป แล้วก็ดูไม่เป็นทางการมากเกินไปนั่นเองครับ ลุคที่สองนะครับจะเป็นลุคที่เรียกว่า business casual โดยผมนำเสื้อเชิ้ตที่เป็นเสื้อเชิ้ต button down สีขาว โดยมีเป็นลายทางแบบ chalk stripe สีเทาเข้มนะครับ มาใส่กับกางเกงผ้าวูร้อย เป็นแบบ four ply นะฮะ สีเทาออกเบจนิดนึง เป็นสีเทาอ่อน และปิดท้ายด้วยรองเท้าที่เป็นรองเท้าออกซฟอร์ดสีแทน และมีลาย brogue ผมเชื่อว่าลุคเนี้ยนะฮะ ถ้าเราไม่ได้ใส่แจ็คเก็ตที่เป็นแจ็คเก็ตสี navy blue เข้าไปเนี่ย ก็จะเป็นลุคที่เราหรือว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยใส่ไปทำงาน ดังนั้นการที่เรามีแจ็คเก็ตสี navy blue หนึ่งตัวเนี่ยเอาไว้เผื่อในกรณีที่แบบเราต้องไปงานที่ค่อนข้างจะมีความเป็นทางการสูงขึ้นมา อาจจะแขวนติดไว้หลังรถก็ได้ฮะ เราแค่หยิบเสื้อแจ็คเก็ตตัวเนี้ยมาคลุมทับก็จะสามารถเปลี่ยนลุคของเราเนี่ยให้ดูมีความเป็นทางการ และมีความ professional มากขึ้นได้อีกเยอะเลยครับ ชุดสุดท้ายเนี่ยจะเป็นชุดที่เรียกว่า business formal นะฮะ เป็นชุดที่เราสามารถแต่งให้มีความเป็นทางการสูงที่สุดสำหรับแจ็คเก็ตสี navy blue หนึ่งตัวตัวนี้ได้ละ โดยผมได้นำเสื้อเชิ้ตสีขาวที่เป็นแบบ spread collar นะฮะ เป็นสีขาวแบบ solid white เลย มาใส่กับกางเกงผ้าวูร้อยที่เป็นสีเทาเข้ม หรือว่าสี charcoal นะฮะ และปิดด้วยรองเท้าออกซฟอร์ดที่เป็นสีดำ โดยมี brogue เล็กน้อยเรียกว่า Adelaide นะฮะ เป็นแบบ black cap toe Oxford สีดำนี่แหละ และเนคไทเนี่ยจะเป็นเนคไท silk สีเขียวนะฮะ แล้วก็มีลายเป็นลายกลมๆก้อนๆ ลุคนี้โดยปกติถ้าเราไม่ได้ใส่แจ็คเก็ตเข้าไปเนี่ยก็จะมีความ formal ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะฮะ เพราะว่าเป็นเชิ้ตขาว กางเกงสีเทาเข้ม และรองเท้าออกฟอร์ดสีดำ ทีนี้ถ้าเราอยากได้ความเป็นทางการที่สูงขึ้นมาจากลุคนี้นะฮะ เราสามารถเอาแจ็คเก็ตสี navy blue เนี่ยมาคลุมทับอีกชั้นหนึ่ง เราก็จะสามารถปิดลุคนี้ทั้งหมดได้ โดยเป็นลุคที่มีความเป็นทางการ classic combination เลยฮะสำหรับแจ็คเก็ตสี navy blue กางเกงสีเทาเข้ม และรองเท้าออกซฟอร์ดที่เป็น black cap toe Oxford สีดำเนี่ย เรียกว่าเป็น timeless combination ก็ได้ครับ combination สีอย่างเงี้ยเราสามารถใส่ไปได้เกือบทุกงานเลย ตั้งแต่งานแต่งงานคุยกับลูกค้า จะไปงานอะไรก็แล้วแต่ครับ เป็นลุคที่ให้ความเป็นทางการสูงที่สุดสำหรับ combination ของ sport jacket กับกางเกงสีเทาเข้มละ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เรา Signore Closet ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมต้องลาไปก่อน ยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ